สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Pubg Mobile กับช่อง PAJ 7 นะครับผม นะครับวันนี้นะฮะเราจะพามาทำภารกิจลับนะครับคือภารกิจปณิธานแรงกล้านะครับก็เป็นภารกิจลับนะฮะที่ไม่แสดงในภารกิจนะครับเป็นภารกิจลับที่ว่าต้องทำเสร็จก่อนนะครับทุกคนถึงจะปรากฏขึ้นมานะครับก็เราก็จะไปดูวิธีทำกันนะครับมันก็ไม่ยากนะครับสำหรับภารกิจนี้นะครับใครที่ยังไม่ลองทำก็ลองไปทำกันดูได้นะครับได้ความสำเร็จถึง30คะแนนเลยนะทุกคนก็ไปดูครับอย่างแรกให้เราเข้าไปที่ภารกิจครับลงมาที่ความสำเร็จเลยนะฮะทุกคนกดลงมาได้เลยครับนี่ฮะมันจะอยู่ตรงรูปปืนนะทุกคนมันจะอยู่ตรงรูปปืนนะฮะนี่ฮะนี่ฮะอันนี้คือผมทำเสร็จแล้วนะครับนี่ฮะอันนี้ภารกิจนี้ฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นลูกศรให้ดูนี่ฮะตรงนี้ฮะกดเข้าไปดูครับนี่ฮะทุกคน นี่ครับวิธีทำมันก็ไม่ยากนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะกดเข้าไปให้ดูเนาะ นี่ครับปณิธานแรงกล้านะครับมันก็จะให้เราทำนี่ครับสูญเสียพลังชีวิต 1,800 แต้มใน1แมตช์นะครับเราต้องเสียพลังชีวิต 1,800 แต้มนะทุกคนก็มันก็ไม่ยากทุกคนมันก็ง่ายๆนะถ้าเรารู้วิธีทำเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีทำนะครับมันก็จะไม่ยากนะครับทำง่ายๆนะครับ ก็ทำสำเร็จก็ได้ภารกิจถึง30ความสำเร็จถึง30คะแนนเลยนะครับสำหรับภารกิจนี้นะครับทุกคนก็นี่ครับวิธีแรกเราก็ไปดูกันดีกว่าครับมันทำยังไงฮะ นี่ครับวิธีแรกนะครับก็ให้เรามาที่วงเขียวนะทุกคนมันจะทำง่ายนะครับเพราะวงเขียวเนี่ยมันจะเพิ่มเลือดอัตโนมัตินะทุกคนเห็นไหม ก็เนี่ยให้เรามาที่คอนเทนเนอร์ก่อนนะครับจุดแรกนะครับวิธีแรกนี่ขึ้นมาที่คอนเทนเนอร์ครับขึ้นมาด้านบนเลยนะครับ ขึ้นมาให้สูงสักหน่อยนะครับไม่ต้องสูงมากนะครับเดี๋ยวโดดลงมามันจะตายนะครับนี่ฮะขึ้นมาประมาณนี้ครับแล้วก็โดดลงไปครับอย่างเงี้ยฮะปึ๊บมันก็จะเสียเลือดใช่ไหมครับทุกคนเนี่ยทำอย่างเงี้ยประมาณ22รอบอะทุกคนมันก็จะได้ประมาณคะแนนประมาณ 1,800 แต้มอะทุกคนมันก็ไม่ยากนะทุกคนอันนี้คือวิธีที่1อะเนาะเผื่อใครจะมาทำนะครับอันนี้ก็ถือว่าง่ายนะครับโดดไปเงี้ยทุกคนพอเราวิ่งขึ้นมาเลือดมันก็เต็มใช่ไหมเต็มใช่ไหมครับเนี่ยเราก็โดดลงไปใหม่ครับ เนี่ยทำอยู่อย่างเงี้ยครับมันก็จะได้นะครับเห็นไหมฮะ เราก็จะทำอย่างเงี้ยวนประมาณ22รอบก็จะได้นะครับเราก็มาดูวิธีที่2กันดีครับวิธีที่2ก็ให้เราหารถนะทุกคนให้เราหารถมา1คัน เนี่ยหารถมาได้ใช่ไหมเราก็ขับรถไปที่วงเขียวเลยทุกคนขับรถเข้าไปที่วงเขียวได้เลยนะครับขอว่าขับเข้าไปทำไมเนี่ยฮะขับเข้ามาแล้วก็ทำอย่างนี้นะทุกคนเนี่ยนี่เดี๋ยวผมไปดูเนี่ยโดดลงมาเงี้ยมันจะเสียเลือดนะทุกคนทำอย่างเงี้ยประมาณ22รอบนะครับทำไมถึงผมถึงให้ทำ22รอบนะทุกคนเพราะว่าเผื่อไว้ทุกคนเกิดเลือดมันไม่ถึงอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะว่าเลือดเรามันเต็ม100ใช่ไหมเราโดดไปแล้วเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ประมาณ22รอบเนี่ยมันจะได้เกิน 1,800 แน่นอนนะทุกคนลองทำดูนะครับทุกคนง่ายๆครับไม่ยากครับเนี่ยฮะ หารถมาโดดแต่ถ้าเกิดเราทำอยู่เงี้ยแล้วมีคนมาไล่ยิงเราแล้วเราเหลือไม่กี่รอบเนี่ยทุกคนเราก็เอารถเนี่ยไปทำนอกวงก็ได้ทุกคนเราก็ปั๊มยาเอานะครับยาก็สามารถซื้อได้ที่รถเข็นเนี่ยนะเก็บเหรียญไปแลกยาก็ได้ทุกคนมันก็จะง่ายเหมือนกันเนาะเผื่อใครที่อยากจะลองทำนะครับภารกิจง่ายๆ30คะแนนเป็นภารกิจลับทุกคนทำเสร็จมันจะเด้งขึ้นมาให้เลยนะทุกคนเห็นไหมเนี่ยผมก็ทำอย่างเงี้ยไปครับประมาณ22รอบทุกคนเนี่ยง่ายๆไม่มีใครมายิงไม่มีใครมาไล่ยิงเราเราก็ทำไปเงี้ยทุกคนมันก็ได้คะแนนนะความสำเร็จก็จะประมาณนี้ทุกคนพอเราทำเสร็จใช่ไหมนี่ทำเสร็จมันก็จะขึ้นอย่างนี้ขึ้นมาให้เราเลยนะปณิธานแรงกล้านะครับพอครบเนี่ย 1,800 แต้มที่เราสูญเสียไปเนาะพลังชีวิตเนาะเนี่ยมันก็จะได้ขึ้นมาเลยแล้วก็กดเข้าไปรับเลยทุกคนง่ายๆทุกคนเนี่ย กดเข้าไป รับเข้าไปได้เลยนะมันก็จะเด้งขึ้นมาให้เราเลยทุกคนมันก็ไม่ยากเนาะเนี่ยนะกดปุ๊บเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมารูปปืนให้เราแล้วกดรับปุ๊บทุกคนจบง่ายๆสบายๆนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนละครับสวัสดีนะครับ